สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเสเมดัมซิ่งเส้นเคยนะฮะ <laughs> นี่เช็ครถเกียร์วันที่3ครับ วันที่3บ้านจะได้อยู่นะ <laughs> นี่ก็ ถอดใบแท็กเรียบร้อยครับ จะเอาโซ่ไปอัดบูทครับทีนี้ โซ่นี้ใช้มา3 ปีแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ โซ่ สลัก ว่าจะเอาไปกลับก็ เจ้าของคนเก่าก็น่าจะกลับมาแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้เอาไปกลับก็น่าจะไม่ไหว <laughs> ต้องเปลี่ยนเลยครับ มันจะมีรอยสึกอยู่ นี่ โซ่ยี่ห้อสีฟ้าครับ ยี่ห้อนี้คนใช้เขารู้กันนะครับ ทนยี่ห้อนี้สีฟ้า ก็ประมาณนี้ครับ โซ่ก็48ข้อ ล้อนำ20นิ้ว โรลเลอร์11ตัว นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็จะถอดโซ่แล้วก็ขัด พ่นสีข้างล่างใหม่ครับ ก็เสร็จครับ เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนใบแท็ก ก็เสร็จครับคันนี้ ปีนี้เช็คไม่เยอะ ไส้ในไม่ต้องทำครับ น่าจะได้อีกฤดูหนึ่ง ฤดูหน้าก็เปลี่ยน ทำไส้ใน4รอบ ล่างใหม่ นี่ครับ ตรงนี้ก็ทำสีใหม่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง JO8C J-Bus 270 Turbo ปั๊ม22ครับ นี่เข้าวันที่3ครับ ถอดกันอยู่2คน นี่ ถอด เอ้ยรุ่นทำไร ยังไม่มุใจโมง ตัวนี้ปลาเกลียว3 เมตร 20นะครับ คอกว้าง 82 82 ตู้6 ฟุต 4ก็คล่องอยู่ครับคันนี้ พร้อมด่วนเข้าตั้งนะครับคันนี้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ เนี่ยเช็ครถเข้าวันที่3เมื่อวานก็ลุยกันทั้งคืนนะ วันนี้ก็จะ ตีสลักก็ออกแล้วก็ดึงโซ่ออกครับ เอาไปเปลี่ยนบูท ใหม่ โรลเลอร์ก็ไม่มีแตกไม่มีรั่วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีให้ชมแค่นี้แหละครับ <laughs> รถเก่าๆนะครับสังคมรถเก่า ถ้ารถใหม่มันก็จะเละพละแบบกว่านี้ครับ รถเก่าแล้วมันก็จะมองๆเลย เกลียว ข้างหน้าก็ไม่ต้องทำนะครับ ตัวนี้เกลียวยืด26นะครับ เข้าดีแน่นอนลูกตีใหญ่ ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรมาก ก็เดี๋ยว ทำสีช่วงล่างเสร็จ ใส่โซ่ใส่เบรกแท็กแล้วก็จะมารีวิวให้ดูใหม่อีกรอบครับ แต่วันนี้ก็ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ